สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟทองวันอังคารที่ 16 เมษายนนะครับ โอเค อันนี้คือเมื่อวานขออภัยด้วยครับ เมื่อวานนี้ไม่สบายเนาะก็เลยให้พี่เบลล่านะครับ เป็นคน อัดแทนเนาะคนวิเคราะห์ให้แทนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันเนาะ อันนี้คือผมตีไว้ตั้งแต่วันศุกร์เนาะกราฟลงมาโดนแนวรับนะครับ เนี่ยแนวรับโซน ตั้งแต่นะครับ30เนาะเลขกลมๆนะครับ30จนถึง20นะครับเลขกลมๆนะครับ30ถึง20โซนนี้นะครับ แล้วมีการดีดเลยเนาะนะครับโซนนี้นะครับมีการดีดเลยถ้าเราย่อยเข้ามาดูที่ M15 นะครับ มันก็จะมี confirm ก่อนขึ้นเห็นไหมครับมี confirm นะครับก่อนขึ้นเนาะสำหรับนักเรียนนะครับ จะเข้าใจเนาะ โอเค ไปดูกันต่อ ปึ๊บนะครับ วันนี้มองอย่างไรนะครับ มองยังไงเนาะ ตอนนี้นะครับเขายังติดโซน โซนนี้อยู่นะครับ นี่โซนบริเวณนี้นะครับ ดูว่าจะขึ้นได้ไหมนะครับ ยังติดโซนบริเวณนี้อยู่เนาะ แล้วก็อีกโซนนะครับ มีโอกาสที่จะเอาอยู่เนาะ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วนะครับ โซนไหนก็ทะลุหมดเนาะทองช่วงนี้ ก็ ถ้าเบรกไม่ได้นะครับ ก็อาจจะกลับลงมา อาจจะกลับลงมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเบรกได้นะครับ ถ้าเบรกได้ เดี๋ยวนี้ผมขอใช้เป็นสีแดงเนาะ สีแดงคือกรณีที่เบรกไม่ได้นะครับ ถ้าเบรกได้นะครับ กรณีที่เบรกได้ก็ อาจจะมาชนโซนนี้ก่อนนะครับแล้วย่อ แล้วก็อาจจะขึ้นแบบนี้ได้นะครับ อาจจะเป็นในลักษณะนี้เนาะ คือต้องดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ากราฟเขาสามารถเบรกได้ไหมเนาะ ถ้าสามารถ break high ได้นะครับ break high ได้เบรกโซน32นะครับ ตั้งแต่26จนถึง32นะครับ กราฟก็จะไปที่2450นะครับ เมื่อมาถึง2450นะครับ ก็อาจจะไปที่2460แล้วก็2476 2498นะครับตีตามได้เลยนะครับ ตีตามได้เลยเนาะ แนวรับนะครับ แนวรับก็เป็นแนวเดิมอะครับ เพราะว่ากราฟมันขึ้นมาสูงเนาะ เนี่ยแนวรับมันจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวรับเนาะแนวรับที่ตีไว้ นะครับ ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลยนี่ตีไว้ให้ จริงๆตีตั้งแต่วันศุกร์แล้วล่ะครับ เป็นแนวเดิมเลยนะครับ ตีตามได้ อ่ะตอนนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าจะเบรกโซนแนวต้านโซนนี้ได้ไหมนะครับ เนี่ยจะเบรกได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเบรกโซนนี้ได้นะครับ ก็เนี่ยมาที่ high เดิมเนาะ high เดิม นะครับ high เดิมที่ราคาประมาณ 30นะครับ30 2430นะครับ เนาะถ้ามารอบแรกอาจจะยังเบรกไม่ได้ อาจจะย่อกลับมา test นะครับ มา test ที่แนวรับเดิม อาจจะย่อกลับมา test นะครับแล้วค่อยขึ้นต่อ หรืออาจจะไม่ test แล้วนะครับ เบรกไปเลยก็ได้ เหมือนกันนะครับ คือมันต้องดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งเนาะถ้าเข้าโซนปุ๊บมี confirm sell อ่ะเราก็รอ sell ได้นะครับ sell ลงมาที่แนวรับ เนาะแต่ถ้ามันมาถึงแนวต้านแล้วมันไม่มี confirm sell เลยอ่ะมันเป็นแท่งเขียวขึ้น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 เลยมันก็จะมาที่2450ก่อนนะครับ เนาะก็เบื้องต้นก็ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ดูเท่านี้ก่อน นะครับ ดูเท่านี้ก่อนว่าจะไปในลักษณะไหนเนาะดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนาะถ้ามี confirm buy หรือ sell สวยๆเราก็จะแจ้งเข้าไปนะครับ แจ้งเข้าไปใน Telegram ในกลุ่ม Telegram นะครับ กลุ่ม Telegram เนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ เทรดร่ำรวยได้ตังค์กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ